นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ ยี่สิบสาม พลังเหนือมนุษย์ที่ฟื้นตื่นขึ้น หลิวซิน เมื่อเห็นหลิวซินถูกสุนัขตัวนั้นพุ่งเข้าใส่ ควางซางที่กำลังจ้องเขม็งจนปวดหัวอย่างรุนแรงก็ได้ตะโกนออกมาด้วยความโกรธเคืองเพราะอยากออกไปช่วยแต่มันก็สายเกินไปซะแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะมีพละกำลังและปฏิกิริยาตอบสนองเร็วกว่านี้ก็ตามแต่เขาก็ไปช่วยคนที่อยู่ภายใต้ปากของสุนัขยักษ์ตัวนั้นไม่ทัน ความตายของหลิวซินดูเหมือนจะมาถึงวาระแล้ว ในเวลาเดียวกัน ปากใหญ่ๆของสุนัขที่อยู่เบื้องหน้าของหลิวซินตัวนั้นใกล้มากจนขนาดที่หลิวซินเห็นเศษเนื้อที่ติดอยู่ในฟันแหลมๆของสุนัขยักษ์ตัวนั้นได้อย่างชัดเจน อีกทั้งลมหายใจเหม็นคาวที่พวยพุ่งออกมาจากปากของมันยังส่งกลิ่นเหม็นจนอยากจะอาเจียนอีกด้วย หลิวซินที่ไม่เคยเข้าใกล้ความตายเช่นนี้มาก่อนตอนนี้เขาเหมือนกับเห็นเคียวแหลมๆของพญายมกำลังโบกไปมาต่อหน้าต่อตาเขา การเผชิญหน้ากับความตายที่น่ากลัวเช่นนี้ทำให้ร่างกายของเขายิ่งอยู่ยิ่งเย็นขึ้นเรื่อยๆสุดท้าย ความเย็นเยือกแบบนี้ก็ถึงขีดสุด ในที่สุดหลิวซินก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวอย่างบ้าคลั่งออกมา และในเวลานี้ การกลายพันธุ์ก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด ในขณะที่หลิวซินกำลังตะโกนกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่งนั้น ดูเหมือนว่าบางอย่างที่พันธนาการร่างกายของเขาไว้ได้ฉีกขาดออกอย่างโหดเหี้ยมหลังจากนั้นแสงอันเย็นเยือกสีฟ้าสลัวสลัวก็ได้ระเบิดออกมาจากตัวของเขา ลมหนาวดังอยู่ในเขตขั้วโลกเหนือก็ได้พุ่งไปกลืนสุนัขที่ดุร้ายตัวนั้นโดยตรง พริบตาเดียว ภาพที่หาดูได้ยากยิ่งภาพนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ตามมาด้วยเสียงของเหลวที่ถูกแช่แข็งอย่างฉับพลันก็ดังขึ้น เมื่อมองไปแล้วก็เห็นเพียงแค่สุนัขยักษ์ที่ต้องการฆ่าชีวิตของหลิวซินได้ถูกแสงสีฟ้านั้นปกคลุมจนตัวแข็งไป หลังจากนั้นพื้นผิวภายนอกก็ปรากฏผลึกน้ำแข็งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มันถูกแช่แข็งอย่างแน่นหนาจนกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งโดยปริยาย และในเวลานี้เสียงกรีดร้องของหลิวซินไม่ได้หายไปแต่อย่างใด เมื่อเห็นภาพนั้นไม่ว่าควางซางหรือหลิวซินก็อึ้งตกใจไปเช่นกัน ไม่นานหลิวซินที่กระโดดหนีจากความตายมาได้ก็กลับมามีสติอีกครั้ง หลังจากนั้นก็ร้องตะโกนออกไปก่อนที่มือขวาจะผลักสุนัขยักษ์ที่กลายร่างเป็นรูปปั้นแช่แข็งตัวนั้นออกไป หลังจากนั้น สุนัขที่ถูกแช่แข็งจนเป็นรูปปั้นตัวนั้นก็ล้มลงไปบนพื้นแล้วแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆกลายเป็นซากปรักหักพังที่ถูกแช่แข็งเศษเล็กเศษน้อยไป ในเวลาเดียวกันกับที่แสงสีฟ้าอ่อนๆนั้นได้พุ่งมาจากซากปรักหักพังนั้นผสานเข้าไปในสาม สอง หนึ่ง ผสานเข้าไปในร่างกายของหลิวซิน ภาพนี้ แทบจะเหมือนกับตอนที่ควางซางเก็บพลังเหนือธรรมชาติได้หลังจากฆ่าซอมบี้ยังไงอย่างนั้น ฮ่องเต้ ในขณะที่มองสุนัขยักษ์ที่กลายเป็นซากศพชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลิวซินที่สัมผัสได้ถึงพลังที่ทั้งเย็นและแปลกประหลาดที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่างกาย ได้เผยสีหน้าแห่งความสงสัยออกมาในเวลาเดียวกัน นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยินดีด้วย ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วก็ พลังเหนือมนุษย์ของนายได้ฟื้นตื่นขึ้นมาแล้ว และในเวลาเดียวกัน ในที่สุดควางซางก็เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหลิวซิน หลังจากนั้นก็เผยรอยยิ้มบางๆออกมา ก่อนจะออกแรงที่มือขวาอย่างแรงและเร็ว กวัดแกว่งสุนัขที่อยู่ในมือตัวนั้นไปมา แล้วใช้สุนัขที่เขาทุบด้วยซอมบี้ไปก่อนหน้านั้น ทุบเข้าไปบนหัวอย่างโหดเหี้ยม หลังสิ้นเสียงที่ดังขึ้น สุนัขที่พยายามโจมตีและลุกขึ้นมาอีกครั้ง ก็ได้ถูกควางซางทุบลงไปบนหัวจนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เป็นเวลาเดียวกันกับที่สมองของสุนัขตัวนั้นที่อยู่ในมือเขาได้ทะลักออกมาตามรอยแตกนั้น ก่อนจะแน่นิ่งไป หลังจากจัดการเจ้าตัวปัญหาทั้งสองตัวนี้ได้แล้ว ควางซางจึงได้หันมาพูดกับหลิวซินว่า ก่อนหน้านั้นฉันเคยอ่านโพสต์อีกโพสต์หนึ่งบนเว็บไซต์ ในโพสต์นั้นได้เขียนไว้ว่า ถึงแม้ว่าพลังงานเหนือฟ้าดินในตอนนี้จะกำเนิดสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวขึ้นมา และนำพาภัยพิบัติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมาสู่ตัวมนุษย์ก็ตาม แต่ในเวลาเดียวกัน ก็นำมาซึ่งโอกาสที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแก่มนุษยชาติเช่นกัน คนที่มีคุณสมบัติที่ดีส่วนหนึ่ง จะสามารถใช้โอกาสนี้มาเปิดความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเอง ดังนั้นจึงได้ความสามารถที่แข็งแกร่งหลากหลายรูปแบบเกิดขึ้นมา เมื่อพูดถึงตรงนี้ ควางซางก็อดมองไปทางหลิวซินด้วยแววตาอิจฉาไม่ได้ เห็นได้ชัดเจนว่านายคือหนึ่งในนั้น พลังเหนือมนุษย์ได้ฟื้นตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่หลิวซินไม่เคยบำเพ็ญฝึกฝนยุทธในการจู่โจมใดๆมาก่อน ร่างกายนี้ก็ได้พิสูจน์ความน่ากลัวทางด้านสติปัญญาของเขาแล้ว คนประเภทนี้เกรงว่าจะเป็นอัจฉริยะหนึ่งในล้านที่มีในยุคเทพเจ้าและภูตผีในโบราณกาล เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับการบำเพ็ญฝึกฝนวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งขั้นบรรลุแล้ว มันกลับเทียบไม่ได้กับคนที่ยังค้นพบพลังเหนือธรรมชาติของตัวเองไม่เจอมากทีเดียว จนกระทั่ง หากไม่ใช่เพราะได้รับโอกาสการสืบทอดจากระบบแล้ว ก็คงจะต้านทานภัยพิบัติครั้งแรกด้วยคุณสมบัติของตัวเองไม่ได้อย่างแน่นอน พลัง พลังเหนือมนุษย์ ในตอนนี้หลิวซินรู้สึกงุนงงอยู่ไม่น้อย เขามองไปที่มือทั้งสองข้างของตัวเอง หลังจากนั้นก็ออกแรงกวัดแกว่งไปมาภายใต้จิตสำนึก พริบตาเดียว แสงสีฟ้าอ่อนๆก็ปรากฏขึ้นมาบนฝ่ามือของเขาอีกครั้ง ไม่เพียงแต่อุณหภูมิในอากาศที่ต่ำลงไม่น้อยเท่านั้น แม้กระทั่งหยดน้ำที่ร่วงหล่นมาบนมือของเขา ก็แข็งตัวจนกลายเป็นผลึกน้ำแข็ง ก่อนจะร่วงหล่นลงพื้นไป พระเจ้า นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย เมื่อเห็นภาพนี้ ในที่สุด หลิวซินก็มั่นใจกับเรื่องที่ตัวเองพบเจอเมื่อสักครู่ ว่าทุกภาพที่เขาสัมผัสได้นั้นไม่ใช่เรื่องโกหก พลังความเย็นที่อยู่ในร่างกายของเขาก็ยังคงดำรงอยู่อย่างแท้จริง หลังจากนั้น เขาก็อดที่จะหัวเราะออกมาในที่สุดไม่ได้ ฮ่าฮ่า ฉันมีพลังเหนือมนุษย์แล้ว หู นี่มันโคตรเจ๋งไปเลย เมื่อพูดถึงตรงนี้ หลิวซินก็หันหน้ากลับมามองควางซางอย่างฉับพลัน ก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแห่งความตื่นเต้นและจริงจังว่า พี่ ตอนนี้เป็นตาของผมที่จะปกป้องพี่แล้ว หืม นายคิดว่าแสงที่อยู่ในตัวนายของตอนนี้จะทำให้นายเก่งขึ้นแล้วอย่างนั้นเหรอ งั้นนายไปลองปราบเจ้าไทแลนด์กับเจ้าลิกเกอร์ดูไหมล่ะ เมื่อเผชิญหน้ากับหลิวซินที่กำลังรู้สึกประหลาดใจและฮึกเหิมนี้ ควางซางกลับราดน้ำเย็นใส่เขาเพื่อดึงสติ ขอบอกนายอีกครั้ง ถึงแม้นายจะมีพลังเหนือมนุษย์ก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านายจะไม่ตายนะ ตอนนี้นายยังมีเลือดเนื้อ ไม่ว่าจะถูกซอมบี้กัดจนบาดเจ็บ หรือถูกปืนยิง นายก็ตายได้เหมือนกัน อ่า เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง หลิวซินนิ่งไปในทันที หลังจากนั้นก็เผยสีหน้าลำบากใจออกมา ก่อนพูดขึ้นว่า ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อพูดถึงตรงนี้ หลิวซินกลับเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ หลังจากนั้นก็มองไปทางควางซาง แล้วถามขึ้นว่า พี่ นี่พี่ก็เปิดพลังเหนือมนุษย์ออกมาแล้วใช่ไหม ไม่งั้นพี่คงไม่สามารถใจเย็นได้แบบนี้หรอก อีกอย่าง ฝีมือที่แสดงออกมาเมื่อสักครู่ ก็ไม่ใช่คนทั่วไปที่จะทำมันได้ แม้กระทั่งผู้รักษาความปลอดภัยของพ่อฉันยังสู้พี่ไม่ได้เลย แล้วฉันมีพลังเหนือมนุษย์บ้างไม่ได้งั้นเหรอ ฮวางซางไม่ได้ตอบคำถามของหลิวซินโดยตรง อีกทั้งยังมองไปทางซอมบี้ที่ยิ่งเยอะมากขึ้นเรื่อยๆที่อยู่ห่างออกไป ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า เอาละ อย่ามัวเสียเวลาเลย เดินทางกันต่อเถอะ ตอนนี้สุนัขกลายพันธุ์แบบนี้ปรากฏตัวออกมาแล้ว ต่อไปไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรปรากฏขึ้นมาอีก อือฮึ เมื่อนึกถึงความเร็วอันน่ากลัวที่ปรากฏขึ้นมาของสุนัขยักษ์เมื่อสักครู่ หลิวซินก็รู้สึกหนาวสะท้านขึ้นมาในใจ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นถือปืนพก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้ววิ่งตามฮวางซางออกไปยังทิศทางของกองบัญชาการนั้นต่อไป หลังจากที่พลังเหนือมนุษย์ฟื้นตื่นขึ้นมาแล้ว ร่างกายของหลิวซินก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความเร็วก็เพิ่มขึ้นอย่างมากบวกกับเขายังสามารถดูดซับพลังของฝนที่ตกกระหน่ำลงมาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง แม้กระทั่งยังสามารถเก็บพลังจากการฆ่าซอมบี้เหมือนกับฮวางซางได้อีกด้วย ดังนั้นตลอดทางที่พุ่งออกไป เขาไม่เพียงแต่จะไม่มีอาการอ่อนเพลียแม้แต่น้อย กลับรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาแทนอีกด้วย เมื่อเป็นอย่างนี้ ท่ามกลางสายฝนที่ทั้งสองคนมุ่งหน้าออกไปพวกเขาพยายามหลบหลีกซอมบี้เหล่านั้นอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดหลบหลีกไม่ได้จริงๆ ก็จะลงมือฆ่าราวกับสายฟ้าฟาดทันที สุดท้าย พวกเขาก็มองเห็นอาคารกองกำลังทหารสนับสนุนที่อยู่ด้านหน้าในที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้ในใจของพวกเขาเคร่งขรึมขึ้นมาก็คือ ภายนอกของอาคารกองบัญชาการนั้น มีซอมบี้หลายร้อยตัวรวมตัวกันอยู่ด้านนอก อีกทั้งยังมีซอมบี้จำนวนมากกำลังห้อมล้อมอาคารกองบัญชาการไปทั่วทุกทิศทางอีกด้วย ดูเหมือนว่า ภายในอาคารหลังนี้กำลังมีอะไรบางอย่างดึงดูดพวกมันไว้ เฮ้ย ทำไมซอมบี้มันถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าหลิวซินจะมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นก็ตาม แต่เมื่อเห็นกองทัพซอมบี้ที่หนาแน่นแบบนั้น เขากลับอดที่จะรู้สึกชาที่หัวขึ้นมาไม่ได้ พี่ พวกเราจะเข้าไปข้างในได้ยังไง บุกเข้าไป ฮวางซางสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ หลังจากนั้นก็หยิบลิ้นขาดที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติกอีกชั้นภายในกระเป๋าโน้ตบุ๊กขึ้นมา เขาเปิดถุงนั้นขึ้นมา ก่อนหันไปพูดกับหลิวซินว่า จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ฉันโกหกนายไปเรื่องหนึ่ง ฉันไม่เพียงแต่เห็นลิกเกอร์เท่านั้น แต่ฉันยังสู้กับมันไปรอบหนึ่ง นี่คือลิ้นของมัน ฮะ อะไรนะ หลิวซินมองไปที่ลิ้นขาดที่อยู่ในมือของควางซางด้วยความตกตะลึงอ้าปากค้าง ซึ่งในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรออกไปดี มิน่าล่ะ ก่อนหน้าที่ควางซางเห็นพลังเหนือมนุษย์ของตัวเองฟื้นตื่นขึ้นมา เขายังคงดูสงบได้อยู่ ที่แท้ พลังของเจ้าหนุ่มนี่ก็มีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะต่อสู้กับเจ้าลิกเกอร์ได้แล้ว เอาละตอนนี้ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว แค่นายต้องอยู่ประชิดตัวฉันไว้ก็พอ เมื่อเห็นหลิวซินอยู่ในอาการตกใจ ควางซางก็ส่ายหน้า ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า กลิ่นอายของเจ้าลิกเกอร์ยังมีอยู่ในลิ้นขาดนี้ เพียงพอจะสามารถทำให้ซอมบี้เหล่านั้นหวาดกลัว แล้วไม่กล้าโจมตีเข้ามา แต่ประสิทธิภาพของมันมีขีดจำกัดเพียงแค่ห้าเมตรเท่านั้น ดังนั้นนายห้ามออกห่างจากฉันเกินห้าเมตรเด็ดขาด ไม่งั้นฉันก็ช่วยนายไม่ได้ เมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ควางซางก็หยิบลิ้นขาดนี้ออกมา ถึงอย่างไรเมืองซีในตอนนี้ก็ถูกเหล่าซอมบี้ยึดครองไปแล้ว ถ้าหากว่าไม่พึ่งกองกำลังทหาร ถึงแม้ว่าจะมีลิ้นขาดขาดอันนี้ก็ตาม เขาเพียงคนเดียวก็คงจะไม่สามารถฆ่าซอมบี้ที่ล้อมเมืองซีหลายร้อยตัวนี้ได้หมดหรอก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีหลิวซิน ฉันรู้แล้วพี่ ในขณะที่ควางซางกำลังแสดงท่าทางเคร่งเครียดแบบนั้น หลิวซินก็กลืนน้ำลายอึกใหญ่ก่อนพยักหน้า ไป ต่อจากนั้น ควางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับถือลิ้นที่อยู่ในมือข้างหนึ่งไว้แน่น แล้วกระโดดพุ่งออกไปด้านหน้า พุ่งตรงไปยังอาคารกองบัญชาการทันที ส่วนหลิวซินเองก็ไม่กล้าลังเลสิ่งใดอีก ได้วิ่งตามควางซางไปติดๆไม่ห่างแม้เพียงนิ้วเดียว ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมานั้น ประสาทรับกลิ่น ประสาทได้ยิน แม้กระทั่งประสาทในการมองเห็นของซอมบี้ก็แข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้น ควางซางและหลิวซิน วิ่งพุ่งออกไปบนถนนใหญ่ ซอมบี้ที่ล้อมอาคารกองบัญชาการไว้เหล่านั้น ก็เห็นร่องรอยของพวกเขาทั้งสองคน หลังจากนั้นก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขา พร้อมกับส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง ราวกับกลุ่มสุนัขบ้าคลั่งที่กระหายเลือด ลุย สนามที่มีซอมบี้รวมอยู่หลายร้อยตัวนี้ สร้างความรู้สึกบีบรัดกดดันอย่างมาก เมื่อเห็นกลุ่มแรกที่พุ่งเข้ามาราวกับกระแสน้ำที่ทะลักเข้ามา อีกทั้งกลุ่มซอมบี้เหล่านี้ยังส่งเสียงคำรามออกมาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ควางซางที่มีจิตใจเข้มแข็งและทรหดเกินกว่าจะหาสิ่งใดเปรียบได้ ก็ยังอดรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาไม่ได้ แต่เมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว เขาจะถอยกลับไปอีกไม่ได้แล้ว ทำได้เพียงแค่กัดฟันกรอด ตัดสินใจ แล้วพุ่งเข้าไปหาซอมบี้กลุ่มนั้น สิ่งที่ยังถือว่าโชคดีก็คือ ถึงแม้ว่ากลิ่นอายลิ้นของเจ้าลิกเกอร์จะไม่ได้สดใหม่และเข้มข้นแล้ว แต่ซอมบี้เหล่านั้นที่เข้าใกล้ลิ้นนี้ในระยะ ห้า เมตร ก็ยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่ยังหลงเหลืออยู่ในลิ้นอันนี้ แต่กลิ่นอายอันน้อยนิดนี้ยังคงสร้างความหวาดกลัวถึงขีดสุดให้กับซอมบี้ทั่วไปได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ต่อไป ตอนที่ซอมบี้เหล่านั้นอยู่ห่างจากควางซางไม่ถึง ห้า เมตร ดูเหมือนว่าพวกมันจะสัมผัสได้ถึงอันตรายที่น่ากลัวอย่างรุนแรง จนร่างกายแข็งทื่อไปทั้งตัว หลังจากนั้นก็หยุดลง ไม่แม้แต่จะกล้าขยับตัว ทำให้ซอมบี้ที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงฝั่งด้านหลัง ก็ได้ชนเข้ากับร่างกายของพวกมันอย่างรุนแรง ส่งผลให้ซอมบี้ที่ยืนอยู่เป็นระเบียบที่นำมาก่อนหน้านั้น เกิดความวุ่นวาย ล้มระเนระนาดลงไปกองกับพื้น ควางซางและหลิวซินจึงถือโอกาสนี้เพิ่มความเร็วขึ้น แทรกเข้าไปในกลุ่มของซอมบี้ที่กำลังวุ่นวายโกลาหลอยู่ พุ่งตรงไปยังประตูใหญ่ของอาคารกองบัญชาการอย่างรวดเร็ว สถานการณ์ด้านนอกได้สร้างจุดสนใจให้กับคนภายใน ดังนั้นเมื่อควางซางและหลิวซินมาถึงหน้าประตูใหญ่ ประตูใหญ่ที่ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนาก็ถูกเปิดออกอย่างฉับพลัน ทหารที่ติดอาวุธครบมือ สี่ถึงห้า คนก็ออกมายืนอยู่ข้างประตู ก่อนเล็งปากกระบอกปืนไปที่ซอมบี้ที่ไม่ได้ล้อมอยู่ด้านนอก หนึ่งในนั้นได้ส่งเสียงตะโกนขึ้นมาเรียกพวกเขา เข้าไปข้างในเร็ว เรื่องความเป็นความตาย หลิวซินและควางซางไม่กล้าแม้แต่จะลังเลแต่อย่างใด จึงได้พุ่งตรงเข้าไปในประตูใหญ่ หลังจากนั้นทหารสองสามคนนั้นก็รีบปิดประตูทันทีแล้วล็อกมันไว้อย่างแน่นหนา แต่ทว่ายังไม่ทันที่ควางซางและหลิวซินจะได้ผ่อนคลายลง ทหารที่ทำการล็อกประตูใหญ่นั้นสองสามคน ก็ได้ยกอาวุธที่อยู่ในมือขึ้นมา แล้วเล็งปากกระบอกปืนไปที่ควางซางและหลิวซินทันที